เหมียวเหมียวอะไรอ่ะเจ้านายเหมียวง่วงอ่ะ ตอนนี้เนี่ยเขามีไอศครีมแจกฟรีอ่ะฮะไอติมแจกฟรีเหรอเอาอะไรกันเมื่อกี้เธอยังง่วงอยู่เลยนะถ้าเป็นเรื่องไอศครีมขอให้บอกเธอนี่ตะกะไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะเหมียวซัง เหมียวชอบไอติมนี่นะ นี่ไอศครีมแจกฟรีหรือเปล่าคะ ถ้าอยากกินไอติมก็มาทางนี้เลยครับทางนี้เลยเร็วเข้าเร็วเข้าไอศครีมแจกฟรีอยู่ข้างในเร่เข้ามาเร่เข้ามา แจกจริงๆนะใช่แล้วครับแจกฟรีไม่คิดสตางค์เลยนะครับพอดีว่าร้านของเราเนี่ยจะย้ายไปเปิดที่ต่างจังหวัดนะครับก็เลยต้องจำใจปิดที่นี่ทิ้งซะนะไอศครีมของเราอร่อยเด็ดเชิญเลยครับขอบคุณนะ ทำไมร้านถึงได้โทรมอย่างนี้นะนั่นน่ะสิเหมียวคงเป็นเพราะว่าที่นี่กำลังจะปิดตัวละมั้ง แต่มันไม่น่าจะโทรมได้ขนาดนี้นะ ว่าแต่มันก็มีอะไรแปลกๆอยู่หลายอย่างแต่ช่างมันเถอะ อ้าวหนูมาทางนี้มาทางนี้ครับไอศครีมแจกฟรีน่ะอยู่ด้านในเลยนะครับระวังด้วยนะครับเครื่องผลิตไอศครีมของเราตอนนี้มันเกิดระบบเรรวนนะครับ แล้วเราต้องทำยังไงอะมาทางนี้ครับมาทางนี้ครับ มาทางนี้ครับทางนี้ครับ นี่พี่อย่าไปเลยนะมันอันตรายนะอะไรอันตรายอะผมบอกไม่ได้นะแต่ที่รู้ๆพ่อของผมกำลังคิดแผนชั่วอย่าไปนะครับไม่มีอะไรหรอกนะ อ้าวหนูพอดีว่าฉันทำกุญแจหายอ่ะนะถ้าอยากจะได้ไอศครีมฟรีช่วยไปหยิบกุญแจให้หน่อยละกันทางเข้าอยู่ด้านบนนู้นพี่ฮะทางนี้ครับ พี่คะรอหนูด้วยค่ะ เจ้านายที่นี่มันเริ่มแปลกประหลาดยิ่งกว่าเดิมแล้วนะเหมียวอยากจะกินหรือเปล่าไอศครีมน่ะทางนี้ละมั้ง ไม่นะ นี่เหมียวต้องมาจมตายคากองไอศครีมเหมียวเป็นอะไรน่ะ เมื่อกี้เหมียวเห็นนิมิตนิมิตอะไรเรากำลังจะไปเอากุญแจกันน่ะ ที่นี่มันไม่ใช่ที่ที่ดีแล้วอ่ะพี่คะกุญแจอยู่ทางนี้ค่ะเป็นอะไรมากหรือเปล่านะเหมียว พี่ฮะกุญแจอยู่ตรงนู้นนะครับไปหยิบเลยครับพี่ตรงไหนคะตรงนี้ครับตรงนี้ครับโอเคขอบคุณมากๆเลยนะคะเราจะรีบไปกินไอศครีมฟรีกันเจ้านายเหมียวว่าเราตัดสินใจกลับบ้านกันตอนนี้ดีกว่านะ เหมียวยอมทุบกระปุกออมสินแล้วก็ให้ตังค์เจ้านายไปซื้อไอติมกินเลยยังอยู่ที่นี่เลยมันไม่มีอะไรหรอกเหมียวพี่ฮะอย่าไป อ้าวได้กุญแจมาแล้วเหรอครับ ไขไปเลยครับคุณโอ้ยเหมียวที่นี่มีโดนัทด้วยอะ โดนัทมรณะดูสิคะเพื่อนตายหมดแล้ว ฉันว่าบางทีอะนะ เพื่อนๆอาจจะอยากกินโดนัทแบบเต็มอิ่มก็ได้นะ เฮ้อนี่เจ้านายเปลี่ยนไปแล้ว เมื่อกี้เพื่อนตายคาที่เจ้านายยังชิลอยู่เลยอะมันไม่มีอะไรหรอกนะ วันนี้ฉันตั้งใจจะมาเอาไอศครีมฟรีกลับบ้านเป็นโหลๆเลยนะ กลับบ้านเถอะนะ บ้านเราปลอดภัยที่สุด เหมียว เรามาไกลขนาดนี้แล้วนะ เอ๊ะ ทางออกอยู่ทางไหนกันนะ ทางออกอยู่ไหนไม่รู้อะแต่ที่รู้ๆเหมียวไม่อยากอยู่ที่นี่อะ ใจเย็นนะเหมียวนะ มันไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก แต่ว่าตอนนี้ฉันรู้สึกว่าฉันจะหลงทางนะเนี่ย ทางมันมึนงงมากเลยอะนะ นี่ทางออกตรงนี้หรือเปล่านะ เอ๋เหมียวว่าทางมันคุ้นๆนะ เหมือนทางเดิมเลย ทางเดิมอะไรกันเหมียว นี่มันเป็นทางใหม่ ทางเดิม ทางใหม่ ทางเดิม ทางใหม่ ทางเดิม นั่นไงโดนัทมรณะ เพื่อนยังไม่ตาย ก็บอกแล้วไงว่าเธอตาฝาดอะนะ สงสัยฉันจะหลงทางอะแต่ไม่เป็นไรหรอก ของที่ได้มาฟรีๆน่ะนะ มันก็ต้องมีอุปสรรคเป็นธรรมดาใช่ไหมล่ะ ไม่จริงเลย มันไม่น่าจะยุ่งยากขนาดนี้นะ ถ้าเขาคิดจะแจกจริงๆอะเจ้านายไม่เคยได้ยินหรอ ของฟรีอะบางทีมันก็อาจจะเป็นอันตรายได้นะ ไม่มีอะไรหรอกเหมียว ดูสิ เราใกล้จะหาทางออกเจอแล้วแหละ ไหนทางออก ห่างไกลคำว่าทางออก พอสมควรเลยนะ เหมียวนี่เธอแช่งฉันหรือเปล่าเนี่ย ฉันกำลังจะเจอทางออกแล้วทำไมอย่างนั้นแล้วก็เราอาจจะแข็งตายที่นี่ได้นะเนี่ยอุ้ยพูดแล้วหนาวมากเลยเนี่ย อุณหภูมิที่นี่เนี่ยมันติดลบ 80 องศาเลยนะ แข็งตายแน่ๆงานนี้พุทโธธรรมโมสังโฆ เหมียวอยู่นิ่งๆนะ ฉันจะกอดเธอน่ะ ตอนนี้ฉันเริ่มหนาวแล้วอุ้ยกอดเธอแล้วฉันรู้สึกอบอุ่น นี่ไงทางออก ชัวร์ป้าบ ค่อยยังชัวเกือบตายแล้วนะเราอุ้ยนี่ไงไอศครีม อ้าวนางหนูมาทางนี้เร็วเข้า ตรงนี้ก็คือห้องแช่แข็งอะนะ เดินดีๆระวังรื่นนะครับ อุ้ยหนาวสุดๆเลยอะเหมียว นี่ไงไอศครีม กินได้ตลอดทั้งปีเลยนะเนี่ย สีเหลืองน่าจะเป็นรสทุเรียน อันนี้รสมะนาว ไอศครีมมรณะ เหมียวเป็นอะไรน่ะ เหมียวว่าไอติมนี่มันแปลกๆนะ มันอาจจะทำให้เราตายได้นะ ไม่มีอะไรหรอกเหมียว ไอศครีมนี้ไอศครีมรสทุเรียน อันนี้ไอศครีมรสมะนาว อันนี้ไอศครีมรสช็อกโกแลต หุยน่ากินทั้งนั้นเลย อ้าวเชิญทางนี้เลยครับ ทางนี้เลยครับ ไอศครีมฟรีอยู่ด้านหน้าแล้วนะครับ ขอบคุณนะคะ <laughs> เชื่อเขาไปได้ยังไงเนี่ย เหมียวบ่นอะไรนะ เจ้านายกลับบ้านแล้วเถอะ ดูดิเหมียวไอศครีมพวกนี้ลูกมันเริ่มเลยนะหุยจะได้กินไอศครีมฟรีแล้ว แถมมีโดนัทด้วยอะนะ นี่เจ้านายไม่เห็นอะไรที่มันแปลกเลย ตายอีกแล้ว เจ้านายเหมียวดูดิ โดนัทน่ากินมากๆเลยอะ เอาเมื่อกี้นี้มันเป็นภาพอะไรเนี่ยเหมียวเห็นเจ้านายตายเพราะสิ่งพวกนี้อะนะ จะบ้าเหรองี้เหมียวโดนัทฆ่าคนได้ที่ไหนกันเล่า นี่น่าจะเป็นชิ้นส่วนที่เขาเตรียมจะเก็บกลับไปที่ต่างจังหวัดนะเฮ้ยน่าเสียดายชะมัดเลยอะช็อกโกแลตพวกนี้น่ากินสุดๆไปเลยว่าไหม ไม่น่ากินสักกะติด ดูดิ อันนี้น่าจะเป็นหลอดบีบอะไรสักอย่างอะนะอุ้ยสีสันสวยงามมากๆเลยอะฉันอยากกินขนมแล้วอะนะเหมียว ท้องร้องจอกๆเลย รีบไปกันดีกว่านะจ๊ะ สวัสดีครับแหมคุณนี่มาได้ไกลเหมือนกันนะครับเนี่ยไอศครีมฟรีอยู่ด้านหน้าแล้วครับ ยังไงก็ขอให้อร่อยในการชิมนะครับแหมรีบไปเชียวนะครับเนี่ย ยังไงก็ระวังตัวด้วยนั่นไงครับ ผมบอกแล้วว่าให้ระวังตัว <laughs> ที่นี่มันเป็นที่ที่ไม่มีความสุขใจเย็นเหมียว เป็นอะไรมากหรือเปล่าน่ะ เอาล่ะ ฉันจะพาเธอไปกินไอศครีมฟรีนะ เอ๊ะช้อนไหนดีตรงกลางนี้ละกัน <laughs> ไกลแล้วล่ะ ไหนเอ่ยไอศครีม อ้าวทางนี้ครับทางนี้ครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างไอศครีมฟรี ยังไงก็ลองชิมได้นะครับ เหยียบไปเลยครับ อันนี้เป็นพรมปูพื้นลักษณะพิเศษที่เราสั่งทำมาอย่างดีนะแหม่น่าเสียดายจริงๆเลยที่เราต้องย้ายร้านไปอะนะ คุณลุงคนนี้ก็เสียงแปลกๆ ไอศครีมพวกนี้ก็แปลกๆ เหมียวเธอนั่นแหละแปลก ที่นี่ไม่เห็นจะมีอะไรแปลกประหลาดสักอย่างเลยนะ ใครบอกกัน คุณกอริลลา สวัสดีจ้ะหนูหนู ที่นี่หนาวเหลือเกิน ช่วยฉันด้วยนะ เอ้ยว่าแล้วใครก็ได้ช่วยตามหาขาให้ฉันทีนะ ขาฉันหายไป เหลือแค่เพียงถัง <laughs> คุณกอริลลา เหมียว ดูสิกอริลลาตัวนี้เขาก็มีขาอยู่นี่นา <laughs> ที่นี่มันโรงฆ่าสัตว์หรือเปล่านะ ไม่ใช่หรอก นี่เนี่ยเป็นที่แช่ไอศครีมอะนะ แล้วก็ดูไอศครีมพวกนี้สิ รสชาติท่าทางน่าจะอร่อยมากๆเลยอะเชิญด้านในเลยครับ นี่ไงเหมียวไอศครีมฟรีน่ะ <laughs> ไอศครีมอะไรเนี่ย ขอต้อนรับเข้าสู่การชิมไอศครีมฟรีเชิญชิมได้ตามใจชอบ <laughs> เจ้านาย หลบแล้ว ฉันจะแช่ฟรีซพวกแกให้แข็งโป๊กที่นี่เลย <laughs> สนุกจังเลย ขอบคุณเจ้านายมากๆเลยนะ ที่ให้เด็กสองคนนี้มาเล่นกับฉันนะ <laughs> เจ้านาย เราต้องรีบกดปุ่มแล้วนะ ฉันชอบแช่แข็งพวกเธอมากเลย แล้วเร็วเข้า อะไรกันเหมียว อุ๊ย นี่ไงไอศครีมหล่นมาแล้วอะนะ อุ๊ย อร่อยจังเลยอะได้กินไอศครีมฟรีแบบนี้ ฉันมีความสุขมากๆเลยนะ เจ้านายเป็นบ้าไปแล้ว เอาละเหมียวฉันจะพาเธอกลับบ้านแล้ว เธอเนี่ยขี้บ่นตลอดกาลเลยนะ วันนี้สนุกสุดๆไปเลย ใครก็ได้เอาเจ้านายคนเดิมของเหมียวกลับมาที เป็นไงบ้างครับ สนุกใช่ไหมล่ะ สนุกสุดๆไปเลยค่ะ อยากเล่นด้านนี้ก็เล่นได้ในลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับ แล้วเจอกัน ก็ใครชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามได้ตรงนี้เลยนะคะ น้องๆคนไหนอยากเล่นแบบนี้ก็สามารถเล่นได้ในลิงก์ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลยนะจ๊ะ แล้วเมื่อน้องๆกดติดตามแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกรุงกริงตรงนี้นะคะ เราจะได้เจอกันทุกวันเลย วันนี้ไปก่อนละ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เพื่อนๆจ๋าอย่าลืมกดตรงนี้นะ จะได้เป็นเพื่อนกันไง กดเลยกดเลยมาเป็นเพื่อนกันเถอะ เอะดูคลิปนี้หรือยังสนุกนะจะบอกให้อย่าลืมแชร์คลิปพี่เหมียวนะ เหมียวรักทุกคนนะ จุ๊บจุ๊บ